โรงตากของชาสมุนไพรนพเก้าเราเป็นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลนะคะจุดเด่นคือเราไม่ต้องเปลืองค่าไฟนะคะค่าไฟเราไม่สูงเราเป็นกระบวนการเริ่มต้นนะคะในการที่ฆ่าเชื้อนะคะฆ่าปรสิตอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าฆ่าเชื้อเบื้องต้นถามว่าเราอะค่ะใช้แค่พลังงานแสงอาทิตย์ไหมไม่ใช่นะคะเรามีตู้อบ
ครับ
ที่ใช้ไฟฟ้าด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าสมุนไพรบางชนิดหรือบางอย่างเนี้ยค่ะต้องใช้ความร้อนสูง
ใช่ครับมีใช้ไฟฟ้ามีแก๊สนะครับที่เราใช้ด้วยนะครับผม
นะคะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
โซลาร์เซลล์เนี่ยจะสามารถเก็บพลังงานไว้ตากได้ตอนคืนนะครับตอนคืนก็สามารถตากได้นะครับแล้วส่วนถ้าเป็นโรงอบปกติเนี่ยก็คือต้องใช้แสงอาทิตย์นะครับพอเวลากลางคืนก็ก็จะไม่มีแสงและไม่มีอุณหภูมิให้อบนะครับคือมันต่างกันตรงนี้นะครับ
หลังจากที่เราตากเสร็จนะคะเราก็จะมีกระบวนการในการเก็บนะคะพอไปถึงโรงงานไม่ใช่แค่เสร็จกระบวนการแค่นี้นะคะกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งคือโรงงานเมื่อรับสินค้าไปแล้วหรือรับสมุนไพรที่เราตากเสร็จแล้วอะค่ะก็จะต้องไปเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็นำไปตรวจวิจัยหาเชื้ออีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีเชื้อปนเปื้อนไหมมีสารปนเปื้อนไหมอย่างเงี้ยค่ะกว่าที่จะนำมาให้ผู้บริโภคได้บริโภคเรามีขั้นตอนนะคะมีมาตรฐานการตรวจการเก็บการแพ็คนะคะแล้วก็มีมาตรฐานทุกอย่างรองรับนะคะเพื่อความปลอดภัยเพื่อให้
ใช่แล้ว
ลูกค้าหรือว่าเพื่อให้ผู้บริโภคอะค่ะได้สบายใจค่ะสามารถตรวจสอบได้อย่างเงี้ยว่าเรามีมาตรฐานออ ยอมีมาตรฐานต่างๆรองรับเพื่อให้ลูกค้าค่ะได้เห็นชัดเจนนะคะว่าเรามีมาตรฐานอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำตามขั้นตอนของโรงงานนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน้ำอะค่ะสู่ปลายน้ำหรือสู่ผู้บริโภคค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอฝากนะคะสมุนไพรของแบรนด์นพเก้าไว้ด้วยนะคะจริงๆแล้วเราทำธุรกิจตรงนี้ค่ะเรามุ่งเน้นให้ชาวบ้านนะคะได้มีอาชีพเกษตรกรได้มีงานนะคะด้านหลังของเราเนี้ยก็คือชาวบ้านหรือเกษตรกรนะคะก็ได้ปลูกตะไคร้นะคะแล้วก็นำมาส่งที่นี่นี่เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเนาะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแล้วก็สมุนไพรของเราอะค่ะมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนค่ะสินค้าไทยเกษตรกรไทยนะคะเพื่อให้ได้ไปไกลระดับโลกกันนะคะ
ใช่ครับ อ่า สกอร์ใช่ครับ